แสงอยู่คงสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวโคมไฟฉุกเฉินนะครับ เป็น แอล อี ดี รุ่น เอ็น อี ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ตัวเฟรมจะเป็นอลูมิเนียมอย่างดีเลยนะครับนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบว่าถ้ามีกระแสไฟไหลผ่านอยู่ ไฟจะไม่ติดนะครับ แต่ถ้าไฟดับจะติดทันที นี่นะครับ ถ้าไฟมาไฟจะดับลงอีกภายในห้าวินะครับ นี่นะครับ หรือถ้าอยากใช้งานเลยกดปุ่มนี้ได้นะครับ ไฟก็จะติดทันทีหรือถ้าไม่ใช้ก็ปิดไว้ ตั้งค่าได้สี่ระดับนะครับ ระดับที่หนึ่งจะตั้งได้สิบชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้าไฟดับมันจะติดสิบชั่วโมงเลยนะครับ ระดับที่สองจะติดหกชั่วโมง ระดับที่สาม สี่ชั่วโมง ระดับที่สี่ สามชั่วโมงนะครับ หาอยู่มาดูได้นะครับ หรือสนใจติดต่อมาทางเพจได้เลย แสงอยู่คงขอบคุณครับ